วันนี้นะครับผมผมเอาเหรียญหลวงพ่อดิ่งรุ่นสองนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงกะไหล่ทองนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะสภาพที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายนะแต่ถ้าสวยๆเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนนะครับผมในความเข้าใจของผมนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็จะมีเนื้อทองแดงผิวไฟด้วยนะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายราคาพระเครื่องนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาราคานิยมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมกันนะบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะมุมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้นะบริเวณตรงมุมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายเนี่ยบริเวณตรงเส้นลวดสระอีด้านบนเนี่ยเห็นไหมจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับผมจะก้อนเนื้อเกินเนี่ยจะติดกับเส้นลวดด้านในลักษณะแบบนี้เป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดตัวหัวงองูนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวหัวงองูนะครับผมจะมีขีดสั้นๆนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีขีดคมๆนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงพื้นเส้นลวดสังกตินะครับผมบริเวณนะครับผมตรงพื้นเส้นลวดตรงสังกติเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีขีดสั้นๆนะครับผมหลายๆขีดนะนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับผมจะเป็นขีดสั้นๆนะนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมหลายๆขีดนะเป็นแนวนอนลักษณะแบบนี้นะเป็นขีดสั้นๆนะครับผมแนวนอนลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดตัวหัวนอนเนนบริเวณตรงเส้นลวดตัวหัวนอนเนนนะครับผมเห็นไหมจะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงลงมานะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้เลยจะคมลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงริมฝีปากของท่านนะครับผมบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดริมฝีปากท่านนะครับผมเห็นไหมจะมีเส้นลวดนะครับนูนคมขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมอยู่บริเวณตรงเส้นลวดริมฝีปากท่านเนี่ยจะนูนขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณามุมด้านหน้าของผมนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะรูจอดนะครับผมมุมด้านหน้าบริเวณนะครับผมตรงรูจอดนะมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูจอดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจะจำให้แม่นนะครับผมลักษณะรูจอดเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมมาเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านหลังกันบริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณตรงเส้นลวดยันนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางนะบริเวณตรงเส้นลวดยันนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางเนี่ยด้านในเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดนะซ้อนอยู่ด้านในอีกทีนึงนะครับผมเป็นเส้นลวดบางๆนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดนะครับบางๆนะซ้อนอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะ บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับหนาๆนะเชื่อมติดกับเส้นลวดยันอีกทีหนึ่งนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดนะครับหนาๆนะครับผมเชื่อมติดกันอยู่บริเวณตรงนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงพื้นนะครับผมด้านในนะครับผมเส้นลวดอักขระนะตรงพื้นด้านในเส้นลวดอักขระนะครับผมเห็นไหมจะมีขีดแนวเฉียงนะครับผมหลายๆขีดอยู่บริเวณตรงนี้นะขบอยู่ด้านในนะครับผมเป็นเส้นลวดหลายๆขีดนะครับผมนูนคมขึ้นมานะครับผมซ้อนอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมเบื้องต้นในการพิจารณามุมด้านหลังนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะรูเจาะมุมด้านหลังกันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนนะฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตัวตัดนะครับผมมุมนะเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะบริเวณนะตัวตัดตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงตัวตัดหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมตรงตัวตัดมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวาลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เหรียญรุ่นสองเนี่ยหลวงพ่อดิ่งเนี่ยจะเป็นเหรียญบางนะครับผมค่อนข้างที่จะบางเลยนะไม่ได้เป็นเหรียญหนานะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะลักษณะตัวตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมผมให้ความสำคัญนะการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับผมฝากกดติดตามทุกช่องทางด้วยนะสวัสดีครับ